อินโดด้วยแหละ กินหน้า กินอินโดด้วยแหละ แต่โดนเสือแต่ก็ที่ที่ใจต่อเลย แล้วเด็กต้องใจต่ออีกที โอ้ยเงิน เปิดตีมันเข้ามาขึ้นเลยเปิดเปิดตรงนี้
ตกกัน
สู้แล้วสู้นะไม่สู้
ตัวนี้คือหนึ่งนะครับหนึ่ง
เปลี่ยนเปลี่ยนมือได้
ได้
โอ้โหเบรกทันไหม อ๋อ ใช่ใช่พี่คู่นี้คู่รักคู่แค้นพี่จริงๆ ใช่ สามหนเจอสามหนหนึ่งแพ้ตลอด
ขอให้มันเล่นฟอร์มเหมือนเมื่อกี้
ผมผมที่นี้ข้างล่างเนี่ยเพราะว่าทุกทีที่ผมเล่น ก็มีเอ
จริงลูกที่ฮอมโดน ก็มีโดนก่อนนะน่าจะไม่ให้นะ
โอ้โหเห็นตาโตทุกคนเลย
บอลบอล
โอ้ หนึ่งเอาคืนมา
เนี่ย
<laughs>
อ๋อไม่เขาจะโกง
อันนี้ A นะครับ ประเภททีมเราไม่เคยเสียแพ้ให้ใครเลยนะ ตั้งแต่มีแข่งเฟรนชิพมาเราได้ตลอดไม่เป็นชิง
ฝั่งนู้นผมไม่เห็นมีกล้องอะไรทั้งไหน
คือดูหน้าเพิ่งผ่านเกมบุ๊กอยู่มา เกมบุ๊กกูคือเพิ่งผ่านการเป็นผู้ใหญ่ หลังจากอายุสิบห้า แต่มือ
เออผ่านไปแล้ว
เพิ่งผ่านเกมบุ๊กกูมา
เจอเด็กสองปี
เพิ่งผ่านเกมบุ๊กกู ติดใจอยู่
มันเหมือนว่าอาจารย์เริ่มมา
นี่เป็นนัดชิงชนะเลิศนะครับ ทีมหญิง
อาจารย์ดูมันก็ฟิตฟิต
มือหนึ่ง C นะครับ มือที่สองแคทแล้วก็มือที่สามพรนะครับ นี่คือทีมเกษตรนะครับ ทีมเกษตรศาสตร์ A นะครับ ซึ่งจะเป็นคู่ชิงกับทีมรามคำแหงนะครับ
ได้ใช้ได้ใช้ขารุ่นเดียวกันใช้ขารุ่นเอ
แต่ว่าเราไอ้นี่แบบไอ้นี่เราเอ้ยเรา
แบบที่ไม่
ไอ้ที่ที่ที่เก็บ
แบบที่มันเป็นแบบรุ่นเดียว
ที่เก็บ
นะ
ที่ห้อง
ไอออฟเอพีก็หมด
เก็บหมด
แต่ดึงไม่อยู่
พี่ว่าเลขกี่โมง
ห้าโมงยี่สิบ
คู่นี้เจอกันตอนชิงผู้หญิง
อ๋อ ล้างตา
เฮ้ยแล้วผู้ชายใคร ชิงยังไม่ชิง
ยังยังที่กินก่อนไม่ยอมเปลี่ยน
ผู้ชายนี่อะไร ไอ เอส พี
ไอซีกับ
อืมเบาไป
ทำอะไรฝั่งโน้นไม่รู้อะ
เอ็ม
เจแปน
เอสที่
ติด
ขวา
ดูดิใครใส่เต็มเลย
กี่โมง
เขาตก ก็บอกแล้วว่าห้าโมงไง
กี่โมงกี่โมง
อ๋อสี่โมง สองสามสี่ห้า
ม้วนละกี่ชั่วโมง
ชั่วโมงนึง
มันอยู่นี่ไง
สี่โมง
วิ่งเอาไปถึงเลย นั่น
เพราะเราที่อยู่ตรงนี้พี่ถ่ายเราเก็บไว้ ทำไมพี่ถ่าย ก็ คือตรงนี้มันบริษัทเราไปตีกัน
หรือว่ากล้องหนูมันไม่ชัดอะ แต่เวลาถ่ายก็ชัดไม่รู้ ทีนี้ไม่ใช่ความเล็ก
ต่อไปก็แคทนะครับชุดสีขาว
ขยับได้มาก เข้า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  เจ๊ระวังไม่ชีระวัง โอ้ยทำไมทำไม ลุกเลยลุกไปเลยไม่ซ้ำเลย ยังยัง
นี่คืออาจารย์ฮิวตะนะครับ กำลังนั่งดูลูกศิษย์เล่นนะครับ
อาจารย์คนสนิทของพวกเรา
เบาหน่อยใจเย็นๆนิ่งได้แล้ว ไม่ต้อง ไม่ต้องไม่ ไม่ต้องไล่แล้วเนี่ย ชนะแล้วอ่ะ ไม่ก็คือถ้าแค่ชนะก็คือจบแล้ว
เสียวเสียว จับดับจับดับเออ
คือบอกแล้วเครื่องพี่ไม่พอ เครื่องที่พี่ใช้ทำ
โอ้ย ไม่เป็นไม่เป็น
ไม่รู้ต้องไปเช็คก่อนว่าสรุป
สองศูนย์แล้วนี่
จบได้แชมป์แล้ว
ได้แชมป์แล้ว
เอ น้องพรนะครับ
เจ๊โหด ตามตีเลยฟ้องเลยเออ
โอ้
บอกเองด้วย เราไปเคลียร์ให้
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
ลง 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 แขนลง แยก สั่งอีกกูอะสั่งอีกเอา อย่าจิ้มกันอย่าจิ้มกันไม่ดี
ฟาวนะนั่นน่ะ
เออเนี่ยกัน โอ้ ยังยัง
เมื่อกี้กรรมการยกกี่คน
คนเดียว
ให้แล้วสองคนแต่ตีต่อ
ให้แล้วสองคนเนี่ยมันตีต่อไง
เออ ยัง
เมื่อกี้มันตีต่อก็ให้แล้วอ่ะ
ยางก็ถึง อันนี้ตีแบบมีรู้สึก มันไม่รู้น้ำหนัก บางทีมันเสียแล้วเนี่ยเขาดัง ดู
แยกสิ จิ้มกันทำไมวะ โอ้ย
โอ้
สามศูนย์
ชนะรามป่ะ
นี่คือโฉมหน้าแชมป์ทีมหญิงนะครับ